สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาดูน้องเปาเปาครับ นี่ครับ น้องเปาเปาของเรา สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้ยังไม่สวัสดีครับผม นี่ครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ พอดีคุณพ่อกำลังทำความสะอาดครับ นี่เอาน้องเปาเปาช่วยนะคะ น้องเปาเปาช่วยค่ะ นี่เดี๋ยวน้องเปาเปาช่วยคุณพ่อนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่น้องเปาเปาช่วยคุณพ่อ เก็บเศษอาหารของน้องเปาเปากินค่ะ ใส่ในตะกร้าเลยนะคุณพ่อ ครับ ใส่ในตะกร้าเลยครับ นี่ฮะ นี่ของกินของกิน มับ นี่ใส่แล้วคุณพ่อใส่แล้ว นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวหนูเก็บใส่อีกนะคุณพ่อ นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มับ ห่วงกินมากครับผมน้องเปาเปา นี่ครับผม ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ นี่ครับ คุณพ่อจะทำความสะอาด บริเวณที่น้องนอนครับ ครับผม หนูช่วยนะคุณพ่อ นี่ โอ้โห มัดใหญ่เลย เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ หนูเห็นแล้วค่ะ คุณพ่อเห็นแล้ว นี่ เก่งมากๆเลยครับ น้องเปาเปาของเรา ช่วยคุณพ่อทำความสะอาดได้ด้วย ของกินอยู่ไหนคุณพ่อ หนูขอของกินหน่อย นี่เห็นไหม เดี๋ยวหนูช่วยทำความสะอาด นี่ นี่ โอ้โห ใส่ในนี้แล้วนะคุณพ่อ ค่ะ ของกินอยู่ไหนคะ นี่ชวบ โอ้โหเก่งมากเลยครับ นี่ครับ วันนี้มีโบติดหางให้ด้วยครับพอดี FC ขอมาครับ เนี่ยบอกว่าอยาก ถ้าติดหางด้วยน่าจะสวยครับนี่เราก็เลยติดหางให้ครับเช้านี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เสร็จแล้วนะครับคุณพ่อ นี่ เดี๋ยวช่วยคุณพ่อเก็บขยะก่อนนะ เดี๋ยวช่วยคุณพ่อเก็บขยะก่อน นี่ ฟึบนี่โอ้โหเก่งมากเลยครับ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วคุณพ่อใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่โหเก่งมากเลยครับ เหลือไม่เยอะแล้วคุณพ่อเหลือไม่เยอะแล้ว ฟึบ นี่ครับผม นี่ครับ น้องถังไปไหนน้อน้องถัง นั่น น้องถังตื่น ตื่นน้องถังตื่นได้แล้ว ทำไมป่านนี้ยังไม่ตื่นฮะน้องถัง นี่น้องถังนอนอยู่ ตื่นตื่นรถถังตื่น ไปช่วยพี่เปาเปาทำความสะอาดเลย พี่เปาเปาให้มาตามไปทำความสะอาด ตื่นค่ะตื่นค่ะ นี่ พี่เปาเปาให้มาปลุกค่ะ เมื่อไหร่จะตื่นครับ มาช่วยพี่เปาเปาทำความสะอาดไหมครับ ไม่เอาไม่เอาหนูขอนอนอีกหน่อยนะครับคุณพ่อ บอกพี่เปาเปาด้วยหนูขอนอนต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เปาเปาเก็บเองก็ได้ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว ปับนี่ ของกินคุณพ่อ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากน้องทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามีอาหารให้น้อง1ชุดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวช่วยคุณพ่อเก็บอีกหน่อยดีกว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ชุบ นี่ ครับผม มีไงคุณพ่อ มาไม่ต้องคุณพ่อไม่ต้องเดี๋ยวหนูเก็บเอง นี่ครับผมโอ้โห ของกินเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยปลุกพี่อีกหน่อยปลุกน้องรถถังมากินด้วยกันนะครับโอ้ย ผมก็พากทั้งคนพากทั้งช้างครับหลงเหมือนกันครับผม โอ้พากทั้งหมาด้วยพากทั้งช้างด้วยครับผม นี่ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะคุณพ่อ นี่คุณพ่อดูนะดูนะ นี่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ จะได้เสร็จเร็วๆนี่ครับผม นี่เป็นยังไงบ้างคะ นี่ครับ นี่ครับมีโบข้างหลังด้วย FC บอกว่าถ้าติดโบที่หางจะเป็นยังไงนี่ครับเราได้ติดให้ทาง FC ได้ดูเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรหนูเก็บอีกหน่อยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคุณพ่อ ชวบนี่ เอามา ของกินของกินคุณพ่อของกิน นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ชึบนี่ครับผม เดี๋ยว20 ตุลาเดือนหน้านี่ก็ น้องอายุ3 ขวบเต็มครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันเกิดน้องเดี๋ยวจะให้น้องตักบาตรชุดใหญ่ครับผม นี่ครับนี่คุณพ่อขยะขยะนะคะคุณพ่อหนูจะเอาไปทิ้งในขยะแล้วนะคะ นี่คุณพ่อเห็นไหมคะ คุณพ่อเห็นไหมคะ เห็นครับ นี่ครับผม ตักบาตรชุดใหญ่ครับผมสำหรับวันที่20 ตุลานี่ครับ นะฮะวันเกิดน้องเปาเปาครับ นี่คุณพ่อดินได้ไหมคุณพ่อ นี่ครับ นี่ไม่ได้ครับผม เป็นยังไงครับโบของน้องเปาเปาวันนี้ เข้าท่าไหมครับผม นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นสีแดงครับ ซ้ายขวาจะเป็นสีขาวครับผม นี่ครับ จะเป็นโทนสีเดียวกันครับผมสำหรับ ด้านข้างกับด้านหลังครับนี่ จะแดงเฉพาะช่วงด้านหน้าครับวันนี้น้องเปาเปาแต่งตัว นี่ครับ อ้าว นี่เอาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าดีกว่าคุณพ่อหนูอยากได้สีฟ้า นี่ครับ อ๋อ น้องเปาเปาอยากได้เป็นสีฟ้านะคะ เอาเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ สีฟ้าใช่ไหม ค่ะ หนูอยากได้เป็นสีฟ้าค่ะ ได้ครับผม นี่ครับ น้องเปาเปาอยากได้เป็นสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโบให้น้องครับ นี่ จะได้สีแบบสดใสหน่อยครับผม จะได้ไม่เด่นมากค่ะ นี่ครับ ช่วงหางเป็นสีขาวครับ สีขาวกับสีฟ้าครับ โอ้โห อย่างนี้ค่อยยังสวยหน่อยใช่ไหมคะคุณพ่อ สวยไหมคะคุณพ่อ นี่ครับผมสวยครับ นี่ สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดอาหารให้น้องนะครับผม นี่ครับ เป็นชุดปานกลางครับผม สำหรับวันนี้ นี่ครับ เป็นรางวัลที่น้องเปาเปาช่วยเก็บทำความสะอาดครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทาง FC นี่ครับ นู่นครับ น้องรถถังนอนยังไม่ตื่นเลยครับ นู่นอยู่มุมนู่น เดี๋ยวปลุกน้องรถถังมากินด้วยกันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับโบช่วงด้านหลังครับผม สีชมพูอ่อนๆครับ แล้วก็ช่วงหางจะเป็นสีขาวครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมากินอาหารกันครับ นี่ครับ อาหารน้องเปาเปาเป็นแตงโมครับ ครับ เราจะไม่ให้น้องกินเยอะครับผม นี่ครับ สำหรับแตงโมครับผม เพราะว่ากินเยอะไปก็ไม่ดีครับ มีรางวัลให้น้องเปาเปาครับ นี่ครับ ครับ ดูเต็มๆกันไปเลยครับผม น้องเปาเปาช่วยทำความสะอาดก็เลยจัดอาหารให้ครับ โอ้ อร่อยมากเลยค่ะคุณพ่อ อร่อยมากเลยค่ะ เอา พี่รถถังมาแย่งแล้วครับ แบ่งๆหนูหน่อย แบ่งๆเผื่อๆหนูหน่อย น้องรถถังเผื่อๆหนูหน่อย โอ้โห คุณพ่อ คุณพ่อครับ พี่รถถังกินเอากินเอาเลยครับคุณพ่อ นี่ครับ แบ่งหนูหน่อยสิ เผื่อๆหนูหน่อย เผื่อๆหนูหน่อย นี่ครับผม สำหรับวันนี้ น้องเปาเปาแล้วก็น้องรถถัง แล้วก็น้องน้ำตาลก็ขอให้ทาง FC สุขภาพแข็งแรงนะครับผม นี่ครับ สำหรับวันนี้น้องเปาเปาน้องรถถังขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ